iPhone 14 จะใช้วิธีเจาะหลุมเป็นทรงแคปซูลยาแทนรอยบากบนหน้าจอเพื่อติดตั้งกล้องหน้า Apple อาจเปิดตัว MacPro Mac mini และ iMac Pro ในงาน WWDC 2022 เดือนมิถุนายน 2022 นี้ AirPods Pro 2 จะรองรับ Lossless Audio เคสชาร์จส่งเสียงได้ เปิดตัวไตรมาสที่ 4 ปี 2022 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า เป็นอีกครั้งที่ iPhone ปี 2022 ถูกอ้างว่าจะไม่มีรอยบากแต่จะแทนที่ด้วยการเจาะหลุมบนหน้าจอเพื่อติดตั้งกล้องหน้า อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดได้เจาะจงมากยิ่งขึ้น โดยระบุว่าหลุมบนหน้าจอ iPhone 14 จะเป็นรูปทรงแคปซูลยาไม่ใช่หลุมวงกลมที่พบเห็นได้บ่อยในสมาร์ทโฟนของ Android รายงานล่าสุดของมาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างว่า จอแสดงผลของ iPhone 14 จะถูกเจาะหลุมเป็นรูปทรงกลมแคปซูลยาเพื่อติดตั้งกล้องหน้ารวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆที่ยกมาจากระบบกล้อง TrueDepth เพื่อทำให้ iPhone รุ่นใหม่ยังคงรองรับฟีเจอร์ Face ID สำหรับการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าอย่างไรก็ตามอาจมีเฉพาะรุ่น Pro เท่านั้นที่จะใช้วิธีการเจาะหลุมบนหน้าจอส่วน iPhone 14 และ iPhone 14 Max ยังคงมีรอยบากเหมือนเดิม นอกจากมาร์ค กอร์แมนรายงานก่อนหน้านี้จาก The Elec แหล่งข่าวในเกาหลีใต้ก็อ้างว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะถูกเจาะหลุมบนหน้าจอรวมถึงหมิงฉือกัวนักวิเคราะห์จาก TF International Security ก็เชื่อเช่นกันว่า iPhone 14 จะมีอย่างน้อยหนึ่งรุ่นที่ถูกเจาะหลุมบนหน้าจอแทนรอยบากเพื่อติดตั้งกล้องหน้า ทั้งนี้ iPhone 14 ถูกลือว่าจะไม่มีรุ่นมินิอีกต่อไปแต่ยังคงมีให้เลือก4รุ่นเหมือนเดิมโดยแบ่งเป็นรุ่นมาตรฐาน2รุ่น iPhone 14 iPhone 14 Max กับรุ่นพรีเมียม2รุ่น iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ที่มา Gizmo China Apple อาจเปิดตัว MacPro Mac mini และ iMac Pro ในงาน WWDC 2022 เดือนมิถุนายน 2022 นี้ มาร์ค กอร์แมนจาก Bloomberg ได้คาดว่า Apple จะเปลี่ยนมาใช้งานชิป Apple Silicon ให้กับ Mac ทุกรุ่นในปี 2022 นี้ ซึ่งก็ตามที่ Apple ได้เคยบอกไว้ว่าจะทำการเปลี่ยนให้แล้วเสร็จในเวลา 2 ปี โดยในปีนี้มาร์ค กอร์แมนได้เสริมว่า Apple จะทำการเปิดตัว MacPro เครื่อง Mac ระดับ High-End Mac mini ประสิทธิภาพสูง iMac Pro ที่ใช้ชิป Apple Silicon ทั้งหมด ซึ่งคาดว่าจะถูกเปิดตัวในงาน WWDC 22 เดือนมิถุนายนนี้ นอกจากนี้อาจจะได้เห็น MacBook Air รุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับโฉมแบบใหม่หมดจด รวมถึง MacBook Pro รุ่นระดับเริ่มต้นที่มาพร้อมกับชิป M2 ในช่วงต้นปี 2022 อีกด้วย ที่มา 9to5 Mac AirPods Pro 2 จะรองรับ Lossless Audio เคสชาร์จส่งเสียงได้ เปิดตัวไตรมาสที่ 4 ปี 2022 ในปีที่ผ่านมา Apple เพิ่มการสนับสนุน Lossless Audio ให้กับบริการ Apple Music รองรับการฟังบน iPhone, iPad, Mac, HomePod และ Apple TV แต่ยังไม่สามารถสตรีมเพลงแบบ Lossless Audio ไปยัง AirPods Pro หรือ AirPods Max ได้ เนื่องจากมีข้อจำกัดด้านแบนด์วิดต์ของ Bluetooth อย่างไรก็ตามมิงถือกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security ได้ออกมาอ้างว่า AirPods Pro รุ่นที่ 2 จะสนับสนุนการสตรีมเพลงแบบ Lossless Audio หรือ Apple Lossless ALAC โดยคาดว่าจะเปิดตัวได้ในช่วงต้นเดือนตุลาคม หรือต้นเดือนพฤศจิกายน 2022 AirPods Pro รุ่นที่ 2 ถูกอ้างว่าจะมาพร้อมเคสชาร์จใหม่ที่สามารถส่งเสียงออกมาได้ ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากในการติดตามตำแหน่งผ่านแอป Find My เมื่อเกิดทำสูญหาย และหูฟังก็แยกออกจากเคสที่มา iPhone Hack Apple เปิดตัว AirPods Pro และ Beats Studio Buds เป็นรุ่นพิเศษมาในธีมปีขาน ในโอกาสที่ปีนี้ตรงกับปีนักษัตรขาลหรือปีเสือ Apple จึงได้เปิดตัว AirPods Pro และ Beats Studio Buds รุ่นพิเศษที่นำเสือมาเป็นธีมหลัก แต่น่าเสียดายที่จำกัดการจำหน่ายเฉพาะบางประเทศเท่านั้น AirPods Pro รุ่นพิเศษเรียกง่ายๆว่า AirPods Pro Tiger ยังมาในสีขาวเหมือนเดิม แต่จะสลักอีโมจิรูปเสือที่มีให้เลือกอยู่แล้วในรุ่นปกติ และมีการนำอีโมจิรูปเสือมาติดที่กล่องบรรจุภัณฑ์ด้วย วางจำหน่ายเฉพาะในฮ่องกงและจีน ราคา 1,999 หยวน หรือราว 14,900 บาท ซึ่งเป็นราคาเทียบกับ AirPods Pro รุ่นปกติ Beats Studio Buds รุ่นพิเศษไม่มีการสลักอีโมจิรูปเสือ แต่มาในบอดี้สีแสงพาดด้วย ลายเสือสีทอง และวางจำหน่ายเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น ราคา 1,099 หยวน หรือราว 5,790 บาท ซึ่งเป็นราคาเดียวกับ Beats Studio Buds รุ่นปกติ ที่มา Notebook Check Apple มีแผนที่จะเปิดตัวหน้าจอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ที่มีราคาถูกกว่า Pro Display XDR ครึ่งหนึ่งในปี 2022 นี้ จากข้อมูลล่าสุด Apple มีแผนที่จะเปิดตัวหน้าจอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ที่จะมาในราคาถูกกว่าจอ Pro Display XDR ครึ่งหนึ่งเพื่อให้ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ มาร์ก กอร์แมนจาก Bloomberg ได้พูดถึงหน้าจอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ที่จะทำออกมาสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปในจดหมายข่าว Power On ว่า คาดหวังว่า Apple จะเปิดตัวหน้าจอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ในปี 2022 นี้ และจะมาในราคาที่ถูกกว่า Pro Display XDR ครึ่งหนึ่ง โดยทางมาร์ก กอร์แมนได้ใช้คำว่าคาดหวัง ซึ่งก็หมายความว่าไม่ได้รับข้อมูลจากวงใน หรือมีข่าวอะไรเพิ่มเติม แน่นอนว่าข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวแรกที่ออกมา เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีข่าวลือว่า Apple มีกำลังพัฒนาหน้าจอมอนิเตอร์ขนาด 24 นิ้ว และ 27 นิ้ว และอาจมี Pro Display XDR รุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะมาพร้อม Apple Silicon ที่ช่วยในการประมวลผลการแสดงผลต่างๆ ที่มา 9to5Mac รวม 10 เทคนิคน่าใช้และมีประโยชน์บน iPhone ที่ผู้ใช้อาจจะยังไม่รู้ Channel Apple Support บน YouTube ล่าสุดได้ปล่อยคลิป 10 ทริคที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจสำหรับผู้ใช้ iPhone ซึ่งช่วยให้การใช้ iPhone สะดวกมากขึ้น โดยบางทริคผู้ใช้ iPhone อาจจะพอทราบกันอยู่แล้ว แต่บางทริคก็อาจจะเป็นความรู้ใหม่ได้เช่นกัน มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง 10 ทริคที่น่าสนที่ผู้ใช้ iPhone อาจจะยังไม่เคยรู้ ในกรณีที่กดตัวเลขในแอปเครื่องคิดเลข ไม่จำเป็นต้องกด AC เพื่อพิมพ์ใหม่ทั้งหมด สามารถปัดนิ้วไปด้านซ้าย หรือเพื่อลบตัวเลขที่พิมพ์ผิดได้เลย นอกจากนี้ยังสามารถคัดลอกตัวเลขทั้งหมดได้ ด้วยการแตะค้างแล้วเลือก Copy 2. แอป Message บน iOS 15 สามารถปักหมุดคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้ด้วยการแตะค้างที่คอนเทนต์นั้น แล้วเลือก Pin 3. วิดเจ็ตในหน้าโฮมสามารถซ้อนกันได้เพื่อความเป็นระเบียบ ซึ่งฟีเจอร์นี้เรียกว่า Stack Widget ด้วยการลากวิดเจ็ตไปทับซ้อนกัน แต่ขนาดวิดเจ็ตต้องเท่ากันถึงจะสามารถซ้อนกันได้ 4. สามารถเลือกรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบเพื่อใช้งานแอปอื่นได้ในครั้งเดียว ด้วยการแตะที่รูปภาพที่ต้องการค้างไว้ แล้วลากไปวางตรงบริเวณอื่นของหน้าจอ ซึ่งต้องใช้นิ้วแตะรูปแรกค้างไว้ก่อน จากนั้นคลิกรูปที่ 2 3 ซึ่งจะมาซ้อนรูปแรกอัตโนมัติ เมื่อครบแล้วก็เปิดแอปที่ต้องการจะเพิ่มรูป แล้วลากรูปทั้งหมดมาวางไว้ได้เลย 5. เข้าไปที่ Setting General Keyboard Text Replacement เพื่อเพิ่มข้อความที่ต้องการด้วยการกดปุ่มเครื่องหมายบวกมุมบนขวา จากนั้นให้พิมพ์ข้อความเต็มที่ใช้งานบ่อย และพิมพ์ข้อความแบบ shortcut สำหรับใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น พิมพ์คำว่า know what I mean บ่อยมาก ก็ให้สร้าง shortcut เป็น kvim และเมื่อต้องการพิมพ์คำดังกล่าว ให้พิมพ์แค่ kvim ก็จะปรากฏข้อความ know what I mean มาให้เลือกโดยไม่ต้องพิมพ์ข้อความนั้นทำให้ประหยัดเวลาในการพิมพ์ไปได้มาก 6. เปิดใช้งานกล้องได้อย่างรวดเร็วจากหน้า lock screen ด้วยการปัดจากขวาไปซ้าย หรือคลิกที่ไอคอนได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องปลดล็อกหน้าจอก่อน 7. สแกนเอกสารได้ทันทีผ่านแอปโน้ตด้วยการคลิกที่รูปไอคอนกล้อง Scan Document แล้วถ่ายรูปเอกสารที่ต้องการสแกน จากนั้นกดบันทึก 8. บน iOS 15 สามารถคัดลอกข้อความจากรูปภาพได้ผ่านแอปกล้อง ด้วยการถ่ายรูปภาพพร้อมข้อความที่ต้องการเลือก Scan Text เลือกข้อความที่ต้องการคัดลอก กด Copy แล้ววางข้อความดังกล่าวบนแอปที่ต้องการได้เลย 9. ดูภาพแรกในแอป Photo ได้ง่ายๆ ด้วยการแตะที่ด้านบนสุดของหน้าจอ ระบบจะเลื่อนไปยังภาพแรกให้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องกดเลื่อนเอง 10. เข้าหน้า Search หรือ Siri Suggestion ได้ทันทีจากหน้า Home โดยการแตะที่หน้าจอแล้วลากลง ที่มา Apple Support ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ